เอาละสิครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn NN เช่นเคยนะซึ่งกลับมาแล้วนะจ๊ะหลังจากที่ติดสอบเนาะก็ เห็น แวบๆนะมี เนี่ยทีดีใหม่มาเนาะเป็น EX ใหม่ของ Pegasus นั่นเองเนาะซึ่ง ตอนนั้นเราเท้าความก่อนคือ deck นี้เนี่ยคือแบบอินดี้มากนะสำหรับ deck นี้เนาะซึ่งตอนนั้นตอนที่เล่นอีเวนต์เพกาซัสคือแบบ เจอใบนี้บ่อยมากนะก็ หลักๆคือเก่ง แต่เก่งไม่สุดประมาณนี้นะใครที่อยากซื้อ deck นี้เนาะก็ไปดูรีวิวกันดีกว่าเนาะว่ามันเก่งยังไงเนาะก็เริ่มแรกที่ร่างสุดยอดของ Millennium Eye เนาะซึ่งใบนี้มันมาหลังตัวนี้นะมาหลังตัวนี้ที่เป็น UR Thousand Eye เนาะ ซึ่งอันนี้เป็นอัปเกรดของตัวนี้เข้าใจง่ายๆพูดถึงใบนี้ก่อนเพราะว่าใบนี้มันเป็นคีย์หลักใบนี้บอกว่าต้องใช้ เรคูลัส1ตัวกับ Monster Effect 1ตัวนะซึ่งเรคูลัสคืออะไรก็คือมอน พิธีกรรม ของทีมนี้นั่นเองเนาะที่เป็น1ดาวเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเป็นตัวอะไรเนาะซึ่งใบนี้บอกว่า เธอหนึ่งครั้งนะเมื่อต่างสายใช้งาน effect monster นะเราสามารถเลือก monster effect ที่อีกฝั่งควบคุมอยู่เนี่ย หรือในสุสานเนี่ยนำสวมให้การใบนี้เนาะแล้วก็การใบนี้เพิ่มการโจมตีความป้องกันเท่ากับตัวนั้นแล้วก็ อีกฝั่ง ไม่สามารถใช้ monster effect ที่การใบนี้สวมได้หมายความว่าไง ก็สมมติมันเราจะใช้เทคสตาร์มันเกต เราใช้ฮิเลโอและตัวเนี้ยมีฮิเลโอสวมใส่อยู่ฮิเลโอกดเอฟเฟกต์ไม่ได้นะจ๊ะประมาณนี้นะซึ่งเป็น cancel negate ที่ basic easy มากๆนะสมัยนี้เนาะ ต่อมาใบนี้คือ Thousand Eye ปกตินะคือใบนี้เลือกมอนหนึ่งตัวดูดมาเลยนะแล้วก็พลังโจมตีความป้องกันเพิ่มขึ้น แล้วก็ค่าการใบนี้ทำลายมอนที่สวมใส่แทนเทคง่ายๆ easy เนาะแล้วก็สวมได้มอนหนึ่งตัวเท่านั้นเนาะ ซึ่งไอ้พวกนี้มันปกติเว้ยมันแค่สวมมอนใช่ป่ะแต่ไม่ปกติอ่ะคือลูกกระจอกมันนั่นแหละ มันพูดถึง Golden Eye ก่อนนะนี่ Golden Eye Idol นั่นเองเนาะซึ่งเป็นใบอัปเกรดจาก Thousand Eye Idol นั่นเองเนาะสีหน้าตาเหมือนกันเป๊ะแต่อันนี้เป็น Golden นั่นเองเนาะซึ่งใบนี้ บอกว่าเธอหนึ่งครั้งเราสามารถดูการ์ดบนมืออีกฝั่งได้แล้วก็ ดูการ์ดบนมืออีกฝั่งแล้วก็กลายเป็นชื่อ Thousand Eye Idol กลายเป็นชื่อตัวนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งทำไมถึงกลายเป็นชื่อตัวนี้เพราะว่ามันจะมี skill ที่มันต้องติดชื่อ Thousand Eye นั่นเองเนาะประมาณนี้ ดูการ์ดบนมืออีกฝั่งได้เจ๋งมาละแล้วก็เอฟเฟกต์หนึ่งนะคือ ถ้าการนี้ถูกรีมูฟหรือสู่โซลสารจากเอฟเฟกต์นะเราสามารถเลือก monster effect ของฝั่งตรงข้ามนำมาสวมให้ monster ที่ติดชื่อ Eye Electric หรือ Regulus 1ตัวที่เราควบคุมอยู่เนาะแล้วก็ ไม่สามารถ normal monster ได้เนาะด้วยเอฟเฟกต์นี้เนาะเราจะตีความป้องกันเพิ่มขึ้นตาม monster ที่สวมใส่นั่นเองเนาะซึ่งหมายความว่าถ้าการไม่นี้เป็นวัตถุดิบในการ ลงสุสานหรือโดนรีมูฟอ่ะไม่นี้มาดูดมอนเขาหนึ่งตัว ใส่ให้ Millennium Eye นั่นเองเนาะ โคตรเจ๋งอะใบนี้ <laughs> เจ๋งมากนะต่อมาคีราคือ Millennium Eye ใบนี้คือแบบ สุดเกินนะใบนี้บอกว่าเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ลงสุสานแล้วก็เลือก monster effect ที่เราควบคุมอยู่นำมาสวมให้ Eye ที่เป็น fusion monster หรือ Regulus monster 1ตัวเนาะประมาณนี้ แล้วก็การนี้ ถูกโซโลสุสานจากการอัญเชิญแบบวิธีกรรมหรือแบบฟิวชั่นที่ใช้ตัวนี้เป็นวัตถุดิบนำมาการ์ดนี้ขึ้นมือ ใช้ฟรีนี้เถอะละครั้ง เก่งเจ๋ง <laughs> เจ๋งมากสมัยนี้คือแบบ คือ นี่เอ้ยทำไรทิ้งมือสวมสู่เรียบร้อยนะประมาณนี้เนาะรีวิวคร่าวๆสามใบดีเนาะ ต่อมาเป็นตีฟิวชั่น นี่เป็นเวชฉับพลันฟิวชั่นเนาะคือมาสามารถฟิวชั่นจากในมือจากในฟิวจากในสุสานได้เนาะถือว่าดีมากนะ แล้วก็เราสามารถมีมุกการ์ดใบนี้เพื่อเลือก monster effect monster ที่ฝั่งควบคุมอยู่นำมาส่งให้ monster fusion หรือมอนพิธีกรรมของเราหนึ่งตัวใช้ได้เธอละครั้ง โคตรเจ๋งอะโดนสุสานแล้วจะใช้ได้ต่ออะประมาณเนี้ย คือแบบกลุ่มขมับ <laughs> ก็ deck นี้สามารถซื้อได้ใน 1,000 เพชรแล้วก็อีก1อันเป็น99 บาทแนะนำซื้อ3กล่องนะใครที่อยากจะเล่น deck นี้เนาะก็ ผมอยากซื้อแหละอยากเล่นนะแต่ผมงบหมดแล้วไปลงทุนอย่างอื่นหมดแล้วนะจ๊ะประมาณนี้เนาะ ก็มันจะมี skill อีกเนาะเดี๋ยวไปดู skill ก่อนเนาะ skill อยู่หน้านี้เดี๋ยวเปิดให้ดู อยู่ในร้าน mission เนาะก็เงื่อนไขในการ นี่ก็ได้อัญเชิญพิธีกรรม key หลักของเพกาซัสเดคูลัสสี่ครั้งโดยใช้เพกาซัสเนาะก็ skill บอกว่า ไม่ต้องไปดูไอ้หน้านี้สิ
最高のデュエルを楽しみましょう。
นี่ นี่ผมขาด skill เดียวเนาะซึ่งใบนี้บอกว่าถ้าเราควบคุม Thousand Eye Idol ก็คือใบนี้ มันจะมีตัวนึงที่มันเปลี่ยนชื่อได้เนาะไอตัวนั้น Golden Eye เราจะสามารถใช้เฟสได้เถอะละครั้งเนาะเราสามารถเลือกการ์ดในมือหนึ่งใบกลับเข้า deck เรา set Black Illusion Ritual หรือพิธีกรรมจากใน deck มาแปะ field ได้เลย เลือกหนึ่งอย่างนะแล้วก็ถ้าทำนำใบนี้ขึ้นมือจาก deck เป็นไงเจ๋งวะล่ะเราจะสามารถพิธีกรรมก็ได้เราสามารถจับฟิวชั่นก็ได้นะคือเจ๋งเป้งนะสำหรับเอฟเฟกต์ดีเนาะ ก็อีเฟกต์นี้บอกว่านำ monster จากในมือจากใน field เรา กลับเข้า deck เนาะเพื่อเจอ วิคูลิบ็อกจาก extra deck ได้เนาะใช้ได้ถึงละครั้งก็คือใบนี้เราสามารถเสกมอนโง่ๆมาจะตี 2003 ได้แบบ easy เนาะ ก็ว่าเป็น skill ที่เจ๋งมากนะไม่ติด duel ละครั้งนะก็คนเนี้ยเดาว่า skill นี้โดนเดินไปนอนเหมือนแบ็คโรดอะ มันเก็บเพราะ skill เลยไอ้ deck เนี้ย ก็ เนี่ยตัวนี้เป็น1ดาวเนาะซึ่งสามารถใช้วิธีการหนึ่งเราสามารถนำตัวนี้ไปเป็นฟิวชั่นให้กับ ไอ้พวก Millennium Eye ได้นะประมาณนี้เนาะสำหรับ deck นี้เนาะก็รีวิวสั้นๆง่ายๆแล้วสำหรับ deck นี้ก็ ถามว่า ซื้อดีไหม ถ้าแฟนพันธุ์แท้ Millennium Eye ซื้อซะ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ Millennium แต่ชอบตูนก็ เดี๋ยวค่อยซื้อ มันไม่ได้หายไปไหนเนาะสำหรับ deck นี้เนาะก็เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วก็ไปเล่น deck ตูนที่ชอบดีกว่าเนาะ ประมาณนี้ถามว่าเก่งไหมก็เก่งในระดับหนึ่ง สู้กับมอน meta ได้ง่ายๆแต่ข้อเสียคือแพ้จับคว่ำแพ้ negate มันแพ้ negate ไม่กับดักเนาะแบบโดนบูอมูจับคว่ำคือก็เป็นง่อยแล้วเนาะสำหรับใบนี้เนาะ ก็บูอมูก็จะกลับมา meta อีกครั้งประมาณนี้เนาะถ้า deck นี้มันเกลื่อนอ่ะก็ต้องพกบูอมูกับ floodgate มากขึ้นประมาณนี้ ก็ซื้อกี่กล่อง รอบสุดท้ายนะซื้อกี่กล่องซื้อ3นะ3เพราะว่าเอาอะไร1เอา Millennium Eye ใบนี้มา3ใบ เอา Golden Eye มา3ใบแล้วก็เอาฟิวชั่นมา3ใบไอ้พวกเนี้ยตัวนี้2ก็ได้ตัวนี้อยู่ใน ไอ้นี่เก่าก็ไปหาไม่ได้นะสามใบนี้นะใครที่ไม่อยากเปิดเยอะประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Nocturn NN กันด้วยนะแล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เด็กไม่น่าเล่นนะจ๊ะ NTR